สวัสดีทุกท่านนะครับ มาทำน้ำยาซักผ้ากันนะครับ มี N70 มีหัวน้ำหอม มี DPG นะครับ อันนี้คือ สารล็อกความหอมนะครับ ให้ติดทนนาน มีน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่านี่เตรียมมาสัก 5 ลิตรนะครับ ใส่ ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่ N70 ลงไปนะครับ 5 ลิตรจะใช้อยู่ที่ครึ่งกิโลนะครับ อัตราส่วนนะครับ ถ้าทำน้อยกว่านี้นะครับ ก็ ลดลงตามส่วนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ จากนั้น ก็เตรียมหัวน้ำหอมนะครับ ผสมกับ DPG นะครับ หัวน้ำหอมนี้จะใช้อยู่ที่นะครับ สำหรับอัตราส่วนน้ำ5 ลิตรนะครับหัวน้ำหอมใช้อยู่ที่ 15 มิลลิลิตรนะครับ 15 มิลลิลิตรแต่ถ้าใครอยากให้หอมมากก็ใส่ไปเลยนะครับ30 มิลลิลิตรนะครับ DPG จะใช้อยู่ที่สารล็อกความหอม DPG นะครับ จะใช้อยู่ที่50 มิลลิลิตรนะครับ ผสมให้เข้ากันไว้ก่อนนะครับที่แล้ว ก็คนนะครับไปเรื่อยๆนะครับมีนางแบบมาช่วยคนด้วยนะครับ <laughs> นางแบบน้อยนะครับ คน ส่วนผสมน้ำหอมกับ DPG ก็ผสมเตรียมไว้ก่อนนะครับ อัตราส่วน ในการใช้ N70 ถ้าทำน้อยกว่านี้นะครับ 10% นะครับถ้าน้ำ1ลิตรก็จะอยู่ที่ น้ำ1ลิตรก็จะอยู่ที่1ขีดนะครับ น้ำ1ลิตร จะอยู่ที่1ขีดหรือ100กรัมนะครับ5ลิตรก็500กรัมนะครับหรือว่า5ขีดนะครับครึ่งกิโลนะครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ หลังจากคนให้เข้ากันแล้วก็มีการเติมเกลือนะครับ เติมเกลือนี่จะช่วยปรับความหนืดที่เราต้องการนะครับ ปรับความหนืดที่เราต้องการนะครับเกลือนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับน้ำหอมเรากับ DPG เราก็ เขย่าเป็นระยะนะครับ เพื่อให้มันเข้ากันส่วนผสมเข้ากันนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใส่ น้ำหอมไปเลยนะครับ น้ำหอมที่เราเตรียมไว้นะครับ น้ำหอมและ DPG นะครับ คือ ไดโพไพลินนะครับ ไดโพไพลินไกลคอนนะครับ DPG นะครับ เวลาหาซื้อสารตัวนี้นะครับ ระวังจะไปเจอชื่อที่มันคล้ายกันนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ผลนะครับ ความหอมเราจะอยู่ไม่ทนนะครับ ความหอมจะอยู่ไม่ทนนะครับถ้าใคร ไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อให้นะครับ ส่วน N70 หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ N70 กับหัวน้ำหอมนะครับ เอาที่ท่านมีที่ท่านหาได้เลยนะครับ แต่ถ้าใคร อยากจะได้ช่องทางสั่งซื้อนะครับ ผมจะ เตรียมลิงก์ไว้ให้นะครับ แต่ สารทุกตัวในนี้นะครับท่านหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ระวังแค่ DPG อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าซื้อผิดตัวนะความหอมมันจะไม่ทนนะครับ มันชื่อมันคล้ายกันนะครับผม ถ้าความหนืดยังไม่ได้ก็ เติมเกลือลงไปอีกนะครับ เป็นเกลือแกงของเรานะครับ การเติมเกลือนี่ค่อยๆเติมนะครับ ค่อยๆเติมจนได้ความหนืดที่เราพอใจนะครับ ได้ความหนืดที่เราพอใจนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็ริน ทิ้งไว้ให้ฟองยุบก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็รินใส่ ขวดที่เราจะไว้ใช้งานนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม จะสอบถามเพิ่มเติมในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมยินดีตอบทุกท่านนะครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม